รีวิวสินค้าเอเชียในนอร์เวย์ โดยเฉพาะนำเข้าจากไทยนะคะ เพิ่งไปซื้อมาเมื่อวาน มีอะไรบ้าง เฉาก๊วย สิบเก้าจุดเก้า โครน ถั่วงอก สิบแปด โครน ข้าวกล้อง สามสิบแปดจุดเก้า โครน มีอะไรอีก น้ำปลา เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบหกจุดเก้า โครน ซีอิ๊วดำ ยี่สิบสี่ โครน แผ่นห่อเกี๊ยว สิบเก้าจุดเก้า โครน แล้วก็แผ่นห่อเกี๊ยวซ่า ยี่สิบเก้าจุดเก้า โครน นี่น่าจะมาจากจีนนะคะ ราคาที่จ่ายไปทั้งหมด สามร้อยสิบเจ็ด โครน โอ้โห กรอบเลยค่ะ ซื้อมาได้เท่านี้ราคางบน้อยนะคะ อ๋อ แล้วก็จะมีจ่ายค่าภาษีอะไรต่างๆนั่นนะ เท่าไหร่นะคะ สี่สิบเอ็ด โครน เนี่ยนะคะ ทางสินค้าทั้งหมดที่ได้มาเมื่อวาน ผอมเลยค่ะ กินน้อยนะคะเดี๋ยวนี้